นายคเชน กิติธาดาผู้ประกอบการผลิตน้ำแข็งโรงน้ำแข็งในพื้นที่ตำบลจันทนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเปิดเผยว่าทางสมาคมผู้ประกอบการผลิตน้ำแข็งในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีได้มีการประชุมกันเรื่องการปรับราคาค่าน้ำแข็งทุกประเภทขึ้นอีก 5 บาท เพราะเนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันที่มีการปรับเพิ่มต้นทุนของแหล่งที่มาของวัตถุดิบอย่างเช่นพลังงานเชื้อเพลิงพลังงานไฟฟ้าวัตถุดิบการผลิตถุงพลาสติกบรรจุและค่าจ้างแรงงานทำให้จำเป็นจะต้องขอปรับราคาตามกลไกทางการตลาดและการปรับราคาขึ้นครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 15 ปีโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมเป็นต้นไป ซึ่งประชาชนบางส่วนเข้าใจและรับได้เนื่องจากเข้าใจว่าราคาของทุกอย่างขึ้นจริงๆ
ของจังหวัดจันทบุรีเองต้องมีการปรับราคาขึ้นนะคะ
โอเคครับ ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับผมในห่วงเวลาที่ 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยในเขตอำเภอเมืองเนี่ยเราไม่เคยปรับราคาน้ำแข็งจาก 20 บาทมาเป็น 25 30 เลยนะคือรอบนี้เป็นรอบแรกในรอบ 15 ปีนะครับในการขยับราคา ก็ มันมีปัจจัยการผลิตที่ ส่งผลมาจากการขยับราคาของต้นทุนเนาะอย่างเช่นค่าไฟฟ้าน้ำมันเนาะ ค่า FT ค่าไฟฟ้าค่าน้ำมัน ค่าแรงนะครับผมค่าแรงแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง น้ำยาในการระบบความเย็นนะครับขึ้นมาเป็นเท่าตัวเนาะคือตอนนี้ผู้ผลิตแบกรับ ภาระตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเราเลยรวบรวมเนาะผู้ประกอบการในเขตพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยมาพูดคุยกันก็เลยเป็นมติในที่ประชุมในการขยับราคาครั้งนี้นะครับในห่วงเวลา 15 ปีที่ผ่านมาก็ เราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเราอยากจะให้ผู้อุปโภคบริโภค ให้ความเห็นใจพวกเรานะครับเกี่ยวกับการปรับราคาในครั้งนี้ครับผม
แต่ก็ไม่ได้ปรับขึ้นมากแค่5 บาท
ใช่ครับผม5 บาทครับผมก็คือจากหลอดใหญ่25เนี่ยมาเป็น30นะครับแล้วก็หลอดเล็กเนี่ยจาก25จาก30มาเป็น35ครับผมประมาณนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
เรามองว่าที่อื่นเขาก็ปรับราคา